ครับสวัสดีครับวันนี้วันที่สิบสอง มีนาคม พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับตลาดโคกสีครับ เปิดทุกวันศุกร์ครับ บรรยากาศง่วนในสนามครับโคกสีทองหลางอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามนะครับเนาะนี่ครับกำลังลงรถมากก็มีนะครับเนาะ โอ้มีแต่แม่งามๆครับแดงๆองตรงเองเต็งครับนี่ สวยๆครับ แม่ดำๆครับแม่ขาวๆครับ เอาไม่เหมือนทุกสีทุกราคาเนาะพี่น้องเนาะก็สิถามสู่พี่น้องฟัง ราคามันเป็นยังไงเนาะครับเนาะมือนี้นัดนี้ แพงถือทำไดเนาะครับ ถ้ามีตัวมักตัวฮักตัวชอบก็ ทักโทร ถามสื่อตัวเอาเนาะพี่น้องเนาะ ขันบ่มีตัวมักก็เบิ่งมวลๆเพิ่นๆไปเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ กำลังลงรถครับนี่ สวยงาม แม่สาวครับนี่หน้าโหนกนุ่นครับสูง ร้อยสี่สิบห้ากว่ามันตัวนี้ นี่ครับนี่ สองแม่คือกันเลย เอาไปทำราคาสู่ฟังนะครับเนาะ นี่ เพิ่นกำลังตอกนะครับนี่กำลังหากกหลักอยู่ โอ้งามอีหลีครับ โคมนี่งามอีหลีตัวราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย ตัวละหกหมื่นห้าพัน เป็นแม่สาวครับอายุจักเดือนจักปีเนาะครับนี่ ชนขวบเนาะไม่ครับความสูงมาเบิ่งความสูงนะครับเนี่ยชนขวบสุดโตเลยครับ เลยไรผมครับร้อยสี่สิบห้าบวก นี่เบิ่งกีบเบิ่งขาเบิ่งเล็บนะพี่น้องเนาะดีหมดเลยครับเล็บ ดีหมด หางฝ้อยหางหางใหญ่ หางหอดนอง หางหอดเล็บหน่อยนะครับเนาะสองแม่นี่ บัดนี้เพิ่นมาอีกมาอีกโคมหนึ่งนะครับ โคมโคมนี่เท่าไหร่ครับแม่ลูกเนี่ยห้องไว้ หกสิบห้าคือกันครับ ได้สองตัวครับหกสิบห้า หกหมื่นห้าได้สองใส่สองตัว ลูกเพศแม่ อายุท่านถึงสองเดือนบ่เนาะครับนี่ หัวใจเดือนเดียวนี่บ่ครับ อายุหัวใจเดียวความสูงก็ไล่เลี่ยกันเนาะ สามสามแม่นี่สี่สิบห้าบวกหมดเนาะครับเนาะนี่ ร้อยสี่สิบห้าบวกหมดเอาพี่น้องอยากได้แม่ลูกครับ หกหมื่นห้า นี่ครับหกหมื่นห้า แม่สาวงามๆครับนี่ สวยทั้งสองแม่เลย หกหมื่นห้าให้กันเอาอยากได้ทักมาหาเพิ่นเบิ่งเนาะครับเนาะ คุณดีป่ะครับนี่เอาคุณดีตัวนี้โอ้ง้อคุณดีครับ เล็บงามครับ กีบมาเลยครับเล็บมาเล็บมาเลย อยากได้สาหนึ่งโค้มกับอีกสองแม่โทรมาหาเพิ่นเมืองเนาะครับเนาะโทรมาเบอร์ใดเนาะครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
แปดหกสี่หนึ่ง
แปดหกสี่หนึ่ง
หกสองสาม
หกสองสาม งบมาตะแก่ดำบ่ครับนี่ มาแต่สารคามห้องนี่เนาะนี่ครับ สวยๆทั้งสอง สาม สองแม่หนึ่งงามเลยครับสองแม่หนึ่งงาม น้ำตัวนี้น้ำมาบักอย่างหลายเลยหนาครับตัวนี้หนา เรียบงามสำหนาผมครับนี่ อ่ะมาเบิง
ยี่สิบสองมกรา
แม่สีมุมมุมนี่เนาะครับเนาะ แม่นี่ลำตัวดีสีสีมุมครับ พื้นแดงนะครับเพราะว่าพื้นแดง พื้นมันสีแดงครับมาเบิงดากเบิงหางเพิ่นครับแม่นี่ ประเภทหนาใหญ่สูงครับไม่กกหางครับ กกหางซ้ำ กกขาเด็กน้อยตัวนี้ เครื่องดำครับ เล็บ งัวแม่ใหญ่เล็บสวยๆครับนี่ครับ อันนี้แม่สาวด้วยครับนี่ เอ้ยท้องสาวเพิ่นว่าท้องแล้วครับนี่บ่สิขอเบิ่งเบอร์ทับอันนั้นครับทับยังไว้นะครับนี่ขอเบิ่งเนี่ย นี่ครับ
เล่นนอน
เล่นนอนนี่บ่ ที เค ศูนย์ศูนย์เก้าครับเล่นนอนเล่นนอน ที เค ศูนย์ศูนย์เก้านี่ครับ พอในท้องครับนี่พอในท้องเบิ่งมือทับนะครับเนาะ มือทับที่ยี่สิบสองมกราคมหกสี่โอ้ทับทับปีใหม่นี่เนาะ ทับเป็นปีนี้นะครับมกรากุมภามีนา ผ่านแล้วตัวนี้เนาะสองรอบมั้ยบ่ อืมนี่ครับมีใบมือเบือมือหลอดมือคลอดกำหนดคลอดมันก็ สองพฤศจิกาหกสี่ ทับต้นปีกับไปคลอดปลายปีพอดีครับ นี่ครับใบเบอร์หลอดมีครับอืมซื้อหมอก็มีพร้อมเรียบร้อย นี่ครับมีทียงทียูอย่างครบเรียบร้อยนะครับเนาะ อ่ะพี่น้อง อยากได้สนใจครับ เล่นนอน ในท้องเพิ่นนี่ครับนี่ ออกมากับสีแบบนี้เดียวกันนี่เนาะ สีมุมมุมมุมเหมือนกันนะครับเล่นนมนี่ค่ะแดงแก้มดำนะครับเนาะ เอาแม่นี่หนาครับหลังนี่ ประเภทหลังนี่แม่มันหาพระเขากินได้ผมเด้อเนาะหลังเปเอเลียดได้พี่น้องเนี่ย หลังเปเอเลียดแล้ววัดความสูงให้พี่น้องมันก่อน ผมสิเทียบความสูงให้เบิ่งเนาะครับเนาะ เลยไรผมน้อยหนึ่งนะครับ เอามีร้อยสี่สิบห้าครับ สี่สิบห้าบวกลบบ่เกินหนึ่งเส้นเนาะ นี่ครับมีร้อยสี่สิบห้าเลยครับเลยไรผมหน่อยหนึ่ง คันยืนยุ่งซี่กะกะว่าร้อยห้าสิบได้เนาะคันยืนแบบนี้ ประเภทน้ำใต้น้ำล่างเพิ่นเงาครับเงา มาดีเติบเยอะไม่นี่เอาผู้ใดมักส่งนี่สีแบบนี้นะครับหลายคนหลายท่านต้องการครับง้อแบบนี้ ราคาเท่าไหร่ครับ
เปิดไปหาสิบห้าครับ
เปิดไว้ห้าหมื่นห้าพัน ทับเล่นนอนไว้
ต่อรองกันได้
ห้องไว้ต่อรองได้ ติดดำให้ คลิปหูดำ หน้าขาดำเครื่องเพชรดำ ราคานี่สีนี่ครับพี่น้อง ต่อรองได้ครับคนหางก็หางใหญ่ลีครับ ว่าหางใหญ่หลีไฟหางก็หอดเล็บหน่อยเนาะครับเนาะ ลำตัวสวยครับแผ่นหลังนี่ หลังตรงครับแผ่นหลังนี่เป๋ นอนได้หมดแล้วครับครับไม่ได้น้อยคือไปนอนเล่นได้เนาะครับแม่นขึ้นขี่ได้เนาะเอาโทรมาหาเพิ่นครับเบอร์
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
หกเจ็ดสาม
หกเจ็ดสาม
ห้าสองสองศูนย์
ห้าสองสองศูนย์เบอร์นี้ครับงัวอยู่ไสครับนี่
สี่สุดเด็ดครับ
งัวอยู่อำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเนาะอยากได้แบบนี้ทักมาหาเพิ่นได้ครับ
นั่นครบหนึ่ง
มาสองคมครับนี่
แม่นสองคมครับ
ใส่ใส่ครับตัวหนึ่ง
นั่นตัวหนึ่งแม่ลูก
ดิ้งแม่แดงๆนี่บ่
แม่นครับ
โอ้แม่แดงๆเอาเบิ้งไปเบิ้งแม่แดงๆแม่แดงๆนี่ห้องไว้จักบาทครับกับลูกอะ
แปดสิบสี่ครับ
ห้องเพิ่นในห้องไว้แปดหมื่นสี่พันครับแม่นี่แม่แดงมือนี่มาโคมหนึ่งกับอีกแม่หนึ่งเนาะแม่ทับไปเรียบร้อยลูกเพศผู้เพศเมียครับลูก
เพศเมียครับ
ลูกเพศเมียอายุจักเดือนครับ
ประมาณ ห้าเดือนถึงมั้ง
ห้าเดือนแม่ท่านทับไปเนาะ
ยังครับยัง
แม่ท่านทับเนาะ อ่ะครับ สิพาไปเบิ่งใกล้ๆจักหน่อยเนาะ ไปเบิ่งความสูงมันสิร้อยสี่สิบห้าบ่ ประมาณสี่สิบห้าสิบเนาะความสูงนะครับนะประเภทกาเนาะครับกาเอา ห้องไว้แปดใช่ก่อน
แปดสี่ครับ
แปดสิบสี่ไปเบิ่งใกล้ๆครับ อ่ะมาเบิ่งเจ้านี่ครับแม่ลูกครับแปดหมื่นสี่พันแม่นี่ แม่นี่ลูกที่สองครับยืนอยู่นี่
ครับลูกแรกมั้งครับ
ลูกแรกบ่
แม่นครับลูกแรก
โอ้ลูกแรกครับตัวนี้ลูกแรกยืนอยู่ตัวนี้ก็จะทับพ่อบ้านนี่เนาะ
ครับทับที่บ้านไว้
ทับพ่อบ้านบ้านไว้เนาะครับเนาะนี่ครับแปดสิบสี่เป็นห้องไว้ หนาโอ้หนาซื่นหนาสดครับได้สดหนาใหญ่ครับแม่นี่ หนาใหญ่กุโหลกใหญ่ มาเบิ่งแข้งเบิ่งขา เล็บ อ่าใส่ได้ครับทั้งแม่ทั้งลูกนะครับนี่ อันนี้ส่งเล็บใบพูนะพี่น้องเนาะ อันนี้บ่แม่นเล็บมานะครับส่งเล็บใบพูนะครับเนาะ ลูกเพิ่นก็สิประมาณ หกเดือนนี่บ่ครับนี่
เกียรนี่ครับ
ประมาณเกณฑ์นี่เนาะ ประมาณห้าหกเดือนครับนี่ในเกณฑ์นี่ครับนี่ ห้องไว้แปดที่แปดพี่น้องสนใจจะได้ทักมาเบอร์หันเนาะ
ครับผม
ครับทักมาเบอร์หันครับเบอร์เดียวกันกับแม่ใหญ่ๆนี่ครับนี่แม่ม่านนี่ แต่ว่าแม่นี่พี่น้องท้องว่างก็ไปทับเอาเนาะ
ว่างครับไปนี่นะครับไปเลยครับ
ท้องว่างอืมท่านขึ้นจากรอบไป
ขึ้นแล้วครับผู้เจ้าของเก่าเพิ่นว่าขึ้นแล้วเพิ่นบ่ได้นั่น
โอ้ ขึ้นรอบนึงแล้วแต่บ่ทันได้ทับรอบต่อไปเนาะ เอาก็ซูซีกันครับร้อยสี่สิบห้าเนาะ มีร้อยสี่สิบห้าบวกลบครับ ลบกันบ่เกินหนึ่งเส้นสองหนึ่งเส้นนี่ครับ สิพาไปเบิ่งดากมันจักหน่อยนะพี่น้องเนาะ เบิ่งดากเบิ่งหางเบิ่งก้นน้ำครับเนาะนี่เครื่องดำครับแม่ลูก ลูก สีชนร้อยสามนี่ครับนี่ ร้อยสามพอดีพอดีนี่ครับลูกเบิ่งทรงเนาะ นะครับสีอยู่ร้อยสามครับลูกแม่ นี่ครับด้านนี้โอ้หนางามครับเป็นนี่หนางามหนาใหญ่ครับเอาพ่อนอกทับเข้าไปนี่ โก้ครับ เดี๋ยวได้ทักหาเพิ่นเนาะครับเนาะเบอร์เดียวกันนี่แหละ เอาเบิ่งใหญ่ๆแล้วก็เบิ่ง ประเภทไทยน้ำพอเนาะครับเนาะแม่นี่ติดดำให้ได้ครับนี่หูดำขาดำ นี่ครับแม่นี่เพิ่นห้องไว้สองหมื่นเจ็ด สองหมื่นเจ็ดนี่ปีปีจักเดือนเนาะครับ
น่าจะอยู่ประมาณปีนี่แหละครับ หรือว่าอาจจะแค่ในหอดเนาะ
เนาะประมาณนี้เนาะ
น่าจะอยู่นี่แหละว่าหัวสนเข้าไหม
อืมประมาณปีนี่ครับ
มันมีลึงมีหยังอยู่สิเอิ้นไทยก็บ่คือ ครับสิเอิ้นนั่นก็บ่คือ
ไม่ก็ผสมมาเนี่ยแหละสมมุติเนาะเพราะว่าสิเป็นไทย
มันมีลึงมีหยังอยู่
ไม่ก็พาบามันลูกเต้าบามันผสมทับกันมาแม่นี่อ้างดีครับแม่นี่
เครื่องบด
สองหมื่นเจ็ดครับนี่เครื่องก็มีให้ครับ หูหน้าขาเครื่องเพียรเนาะครับเนาะ อ่ะพี่น้องเบิ่งใหญ่ๆมาเบิ่งราคาเบาๆนำเนาะครับเนาะ ยี่สิบเจ็ดอ่ะพี่น้องอยากได้นะครับเงินบ่หลายคือเพิ่นเงินสำนีเลี้ยงได้ครับพี่น้อง ถามว่าเป็นตะเลี้ยงบ่แม่นี่เป็นตะเลี้ยงมันอ่างดีเนาะ
แม่นครับผม
ผู้เฒ่าบรรเทาว่าทองสร้างอ่างเลิก เลี้ยงง่ายกินยาดีเพิ่นว่าซั่นเนาะ อ่าครับแม่นี่ก็เรียบดี
ตัวนี้ตัวนี้ส่งให้ภาคอีสานส่งให้
แถวบ้านเฮานี่ส่งให้หมดให้หมดเลยเนาะ
แม่นครับ แต่ว่าถ้าส่งนี่ก็ต้องล่อล่อมือเอาเพราะว่าเฮาเรียนเป็นเส้นครับ
เออ อืม
แต่ว่าถ้ามั่นใจเฮาก็เฮาก็สิส่งให้ภาคอีสาน
ทรงนี่คือถ้าถ้ารอส่งพร้อมกันว่าง่ายเนาะ
แม่นครับรอส่งแค่สองสามตัว
อืมรอสองสามตัวอ้าวครับ เจ้านี่ อยากได้ทักมาหาเพิ่นครับนี่ เบอร์ใดครับ
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
ห้าแปดศูนย์
ห้าแปดศูนย์
สี่ห้าเก้าสาม
สี่ห้าเก้าสาม
ครับ
ทักมาเบอร์นี้เนาะครับเนาะ
ครับ
มาเบิ่งงัวส่งมินิครับ ราคาเบาๆครับพี่น้อง เบิ่งใหญ่ๆเบิ่งน้อยๆแกมกันไปเนาะพี่น้องเนาะ ผู้มักใหญ่ก็ เบิ่งเอาใหญ่ครับผู้นอกมักน้อยก็เบิ่งเอาแบบนี้เนาะครับเนาะนี่ครับมาเบิ่ง เจ้านี่เพิ่นมาให้จักตัวครับวันนี้ หนึ่งแม่สองแม่ สามแม่โอ้แม่นี่ตรงตัวนี้แม่เนื้อหนังมังสาดีตัวแม่นี่แม่ สามแม่บอลพ่อเนก
อ๋ออันนี้ อันนี้อันตัวสองหมื่น
ตัวนี้ตัวละสองหมื่น
แมนสี่หมื่นคูนี่
คู่นี้สี่หมื่นอันนั้นตัวผู้มันบ่
แมนตัวนั้นเท้าหาตัวนั้นตัวผู้
ตัวนั้นตัวผู้เศร้าหาเนาะ
แมน
ประเภทไปสายเนื้อเนาะพี่น้องเนาะสายเนื้อสายขุน อันนี้คุณไว้เลี้ยงเอาครับนี่
แมน ตัวนี้เท้าเก้า
ตัวนี้สองหมื่นเก้า
แมน
นี่ครับห้องโอ้ตัวนี้หนังหนาดีเว้ย
หนังหนา
สีได้
อืมสีได้
ตัวนี้สีได้หนังหนาครับเครื่องติดให้พร้อมเรียบร้อยเนาะ โอ้ขอทานครับสองหมื่นเก้าครับนี่ ครับมีเงินบ่ถึงสามหมื่นได้ไปเลี้ยงเด้อพี่น้อง
หางย่อมได้แล้วหน่อย
นี่มีเงินบ่ถึงสามหมื่น ได้งวดไปเลี้ยงเนาะครับเนาะอันนี้ ตัวนั้นตัวละสองหมื่น
สองหมื่น
คู่นั้น
สี่เก้าเก้า
สี่สิบตัวนี้เศร้าเก้าอ่ะพี่น้องมักช่วงนี้สีนี่ ขอบคุณครับมักสีนี่ช่วงนี้อยากได้ทักมาครับทักมาได้พอ
อ่าศูนย์แปด
ศูนย์แปด
หก
หก
แปด
แปด
ห้าห้าห้า
ห้าห้าห้า
สามสองแปด
สามสองแปดสามสองแปด
งาน
อ่ะครับทักมาเพราะอันนี้ครับ ขวัญใจ คนจน <laughs> คนใจคนยากคนจนนะครับเกษตรกรมันเฮาอยากเลี้ยงงัว
แม่นคนใจคนยาก แม่นค่าน้อย
เอาซ้ำนี่ไปท่อมเอาเนาะพอเนาะ
อืมอืม
ค่อยท่อมขึ้นค่อยท่อมขึ้นทับมาได้ลูกปีต่อปีผมเนี่ยช่วงนี้เนาะนี่ครับ ให้น้ำดีๆนี่โอ้งามเด้เนาะ
ส่งดี
ถึงน้ำถึงยังดีๆนี่เนาะน้ำเลี้ยงดีแม่นี่นี่จังแม่นี่นี่ครับนี่
แม่น แค่นี้มันสามเงินกวนแล้ว
แม่นครับนี่สวยเด้นี่แม่นี่ อ่ะอยากได้ทักมานะครับเนาะ เอาครับเบิ่งว่า ราคาเศร้ากลัวครับตัวนี้เพิ่นห้องไว้เศร้าหา เป็นเพศเมียครับสีขาวนะครับ บ่ได้ติดโบสนะครับเนาะ <laughs> นี่ครับสีขาวครับสัก ถึงถึงปีขาเดียนไป
ก็สิอยู่ประมาณนี้ล่ะ
ประมาณนี้เนาะประมาณปีหาเดือนครับนี่ แต่แม่นี่หนังดีครับหนังดี คุณดีพร้อมคุณดีครับ หนังดีครับเบื้องน้ำเพิ่นมีให้เด้เพิ่นนะครับช่วงล่างเพิ่นน่ะเพิ่นน่ะ เบื้องเล็บครับ ยี่สิบห้าเพิ่นห้องไว้นี่ครับนี่ หนังหนาดีแม่นี่ ได้น้ำได้เนื้อดีครับเบื้องหางไงครับนี่ พวกหางไง งัวขาวนวลเนาะ นี่ครับนวลอุบหุบเลยครับนี่ประเภทนวลสวยครับนวลงาม พวกขาใส่ได้ครับเป็นงัว หูใบโพเนาะ กสิไทยติดบามันแล้วนะครับนี่ไทยติดบามันแล้วครับนี่เนื้อหนังมังสามันดีเติบไหม นี่ครับนี่กล้ามเนื้อออกเป็นมัดเป็นมัดเนาะครับเนาะ เอาซื้อไปเป็นแม่พันธุ์ครับซื้อไปเป็นแม่พันธุ์ราคานี่แม่ขึ้นมาซื้อยาก ราคายี่สิบห้าครับ โทรมาหาเพิ่นนี่ครับนี่โทรมาเบอร์ใดเนาะครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์ห้าสอง
ศูนย์ห้าสอง
ห้าหกเก้าห้า
ห้าหกเก้าห้า เงินอยู่ไสครับ
หัวอยู่บ้านหนองใหญ่ครับ
เราไง
บ้านหนองใหญ่บ้านหนองใหญ่
น้องไงบ่ระเบือบ่ครับ
แม่นครับ
น้องไงบ่ระเบือเด้อครับนี่ นี่ครับแม่นี่เอาเบิ่งหน้าครับ สำหรับเกษตรกรผู้เงินหน่อยบ่หลายนะครับนี่โอ้หน้ารอหน้าสวยหน้าหวานครับ หน้าหวาน พูดนะ หนังหนาดีเลยครับแม่นี่ เอาไปขุนไปเลี้ยงโอ้ครับสัวได้ลูกมานี่งามเติบอยู่ดอก เอาเลือดลอยทับเข้าไปเลยครับนี่ลำตัวดี เออแม่สาวอีกแม่นึงครับ
แม่สาวปีกว่า
ปีกัว
ปีเสียดเสียด
ห้องไว้สี่สิบสาม
แม่น
นี่ครับเพิ่นห้องไว้สี่หมื่นสามพัน
เจ็ดบอดความแข้งขา สูงร้อยสี่สิบกว่า
สูงร้อยสี่สิบกว่า
แม่นสี่สิบสองสิบ
ประมาณสิบสองสิบสามเนาะ
แม่น
ราคากับสี่สิบสามนะพอเนาะ
แม่น
แม่สาวก็ลงหน้านี่ก็สิทับอยู่ตัวพอเนาะ
เออก็สิได้ทับไปไว้อยู่
วางลงหน้านี่เนาะเอามาเบิ่งดากครับ
ปีกว่าแล้ว
มาตัวเดียวนี่บ่ครับ
แม่น
มาตัวเดียวอันนี้ดากหางครับ ดากหาง
ขาดี
แข้งขา
ตำนี้ตำก้น
หางเงา โทษคืนทอนรับประกัน เอาครับประมาณร้อยสี่สิบ กะสีบ้างร้อยสี่สิบสองนี่นะครับความสูง ก็ห้องไว้สี่หมื่นสามพันนาะพอเนาะ นี่ครับอยากได้โทรมาเนาะครับเนาะโทรมาเบอร์ใดพอ โทรมาเบอร์ใดครับ
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์สามห้า
ศูนย์สามห้า
หกแปดสี่ห้า
หกแปดสี่ห้า ทักมาถามมาเนาะครับเนาะ นี่ครับ ได้ราคากันจัดรถครับนี่ แม่นี่ อ่านี่ครับนี่ สนามโคกสีทองหลางครับมื้อนี้ งัวเขามาหลาย ส่งหลายสีหลายแบบนะครับ นี่ครับ ประเภทหูกับมาครับหูกับมีมาครับนี่ แม่นี่ติดหูมาครับแม่นี่แม่สาวบ่ครับนี่
แม่จำครับในลูกตัวหนึ่งครับ
ได้ลูกพานมาตัวหนึ่ง ตัวนี้ท้องว่างอยู่บ่ครับ
อันนี้พับไว้แล้วครับ
โอ้ทับยังไงเนาะครับนี่
ครับอัน หาสองหนึ่งครับ
ห้าสองหนึ่ง
หาสองหนึ่งหาหนึ่งสองหาหนึ่งสองหาสอง
ห้าสองหนึ่ง ห้าหนึ่งสองเป็นงูหูบ่ครับ
พอกับพ่อประมันแดง
อ๋อเป็นบามันแดงเนาะหาหาหนึ่งสองคนว่าทับไว้ นี่ครับมาเบิ่งลูกต่อไปครับ ลูกที่สอง สูง <laughs> มีร้อยหกสิบหกห้าสิบห้าบวกกันเนาะ
ร้อยหกสิบห้า
นี่ครับไม่ร้อยห้าสิบห้าเด้นี่เนาะ ประมาณนี้ครับแม่โค้งสั่งกระทบครับ งัวกลับไปหูกันเลยปากน้อยเดียวเนาะเลยปากน้อยนึงครับนี่ ทับ ทับไว้เรียบร้อยแล้วครับนี่ทับไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง มาโค้งสางยังสิครับรุ่นเอาลูกมันสิเป็นตัวจังไดเนาะครับเนาะ
ลูกตัวเดียวตัวเถอะครับ
ลูกตัวแรกตัวเถิก
ขายสี่หมื่นเก้าลูก
ขายไปสี่หมื่นเก้า
ครับ
อืมเบิ่งเล็บครับเล็บดีเด้เนาะ
ครับเรียบดีครับเรียบกำลัง
ก็ได้สดอยู่ครับเบิ่งหน้าตาเพิ่นก็สดอยู่ได้สดอยู่ แต่ว่าสูงแท้เลี้ยงสูงอยู่เนาะ
สูงแท้ครับ
<laughs>
ตัวหัวคน
อ่าสิบห้าบวกสิเขาไปหกสิบพุ่นละครับพี่น้อง
ร้อยหกสิบแล้วสูง
เออพุ่นนะครับ
หัวถ่ายกัน
พุ่นน่ะ
ง่ายเรียงง่าย
<laughs> ตอนนี้
ง้อเรียงง่ายง้อเรียงธรรมชาติ
อันนี้คือผูกสองเส้นครับเนี่ย
มัน เส้นมันอันนี้ครับมันได้จับลงมาเราก็ได้ใส่สองเส้น
โอ้จับแบบนี้เลย
เนี่ย
อืม
มันได้จับลงมาแล้วได้ผูกใส่กัน
ง้อกับคุณดีอยู่ตัวเนาะ
คนครับยันคน
<laughs> ถึงมันมันเข้าสนามมาใหม่สิมันก็ตื่นตื่นเนี่ยเนาะ
หัวบ่หายเลยหัวใหญ่ แม่นมันบ่เคย มันบ่เคย
มันไม่เคยเข้านะครับเนาะเอาราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
แม่น อยากได้หาสิบหาครับ
อยากได้ห้าหมื่นห้าพันอ่าพี่น้องอยากห้าหมื่นห้าพันนะครับ
ต่อรองอะไร
ทับให้เรียบร้อยต่อรองในราคานี้เนาะนมดีครับนมดีซีเต้าอ่า ทักมาหาเพิ่นอ่าทักมาเบอร์ใดครับ
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
หนึ่งสี่หนึ่ง
หนึ่งสี่หนึ่ง
เจ็ดหนึ่งห้าหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งห้าหนึ่ง
ครับผม
เมื่ออยู่บ้านไหนครับ
บ้านอันดงน้อยครับ
ดง
ดงน้อยหนองแว้งแว้งนางเฮาครับ สาข้ามครับ
สารคามเฮาเนาะ
หลังสารกลางหลังใหม่ครับ
นี่ โอ้ครับนี่นะครับอยู่สารคามเฮานี่นะครับงวดนี่ อ่าเบอร์มักแบบนี้นะครับทักมาหาเพิ่นได้นะครับเนาะ อ่าเบิ่งทางมันชัดๆอยู่ครับบัดนี้ ประเภทสายหูมีให้เห็นครับเบิ่งนี่ มีให้เบิ่งนะครับเนาะ ลูกรับประกันลูกแดงเลย บ่มีไล่
ลูกตัวที่แล้วนี่ก็มาไล่ครับ
โอ้ ลูกตัวแรกแดงยังครึ่งเลยบ่โอ้ นะครับตัวนี้ให้ลูกคือพอเลยเนาะ ให้ลูกคือพอเลยเพิ่นว่า
ขายเกือบได้เกือบห้าหมื่นแล้ว
อืม
ลูกตัวที่แล้วซึ่งเจ้าพอได้ขายได้เกือบห้าหมื่น
ตัวแรกเป็นของแจ็คพอต
ครับผม
ขายไปหาหมื่น
สี่สิบเก้าสี่หมื่นเก้า
ตัวที่สองก็
มาเดี๋ยวลูก
บามันแดงคือกันเนาะ
มามันแดงกันครับ
อืมเอาครับ
ใส่เรียบร้อยเลยหูสันเลยครับ
ตัดหูเลยเนาะ
เนี่ยครับหูเหลือเลย
เพิ่นตัดหูให้เลยครับ <laughs> เอาเบิ้งใหญ่ๆจัก
อะไรครับ
โตกันเนาะครับเนาะนี่
บัวครับ
มาเบิ้งดากเบิ้งหางครับไม่แม่นี่ใหญ่ครับสูงร้อยหกสิบ กลัวๆพุ่นละครับนี่ หน้าผากผมนะครับนี่ มาเบิ้งด้านข้างครับประเภทหนาตึบ แยกลูกออกมือมาหันบ่
แม่นครับ
แยกลูกออกโอ้ยกำลังสิท้องหาลูกอยู่เนาะครับนี่ มาเบิ้งครับติดดำให้เต็มเลยนะครับนะ บ่ว่าจะเป็นหนาไปว่าจะเป็นหัวว่าเป็นขา บ่ว่าจะเป็นเครื่องเพชรช่วงใต้ช่วงล่างเพิ่นโอ้นมดีครับสีเต้า หนาหนาที่สดอยู่ครับนี่ ลูกแรกว่าแยกไปว่าหัน
แม่นครับ
ต่อไปลูกที่สองเนาะ
พ่อหูตันครับ เพราะท่านเดือนสองเดือน
ทับไปสองเดือนแล้ว แต่ว่าพันหัววานนะเนาะ
เพราะท่านหัวติดบ่ติด
อืมท้องได้สองเดือนครับ
ครับไปสองเดือน
ทับไปสองเดือน มีใบทับบ่เนาะครับนี่ เอาตัวนี้ทับโฮตันไว้ได้พี่น้องนี่ หนางามครับหนาโหนกง่วนกำลังเป็นคือทอดลูกสาวอยู่ครับนี่ เป็นคือทอดลูกคนโอ้หนาโหนกง่วนโจโก้ครับนี่ ติดเครื่องเต็มพิกัด ทับโฮตันไปผ่านมาสองเดือนนี่ครับมี มีใบมีเบอร์ให้เนาะครับนี่โฮสตันนะครับนี่ น้องแดงฟาร์มครับนี่นี่ครับพอได้ทองนะครับเนาะ เอามาเบิ้งไอ้มือประทับเพิ่น วันที่ยี่สิบหกธันวาหกสาม ปลายปีหกสามนะครับเนาะ กำหนดคลอดตุลาหกสี่ คลอดปลายปีนี้นะครับ นี่ครับมือทับ มีใบมีเบอร์ด้วยครับตัวนี้โฮสตันนะครับนี่ นี่พอในทองครับนี่ สูงไงนะ ราคาเท่าไหร่เลยครับบัดนี้
เจ็ดสิบเก้าครับ
ห้องไว้เจ็ดหมื่นเก้าพัน ลูกที่สองในทองเนาะ ลูกที่สองในทองครับเจ็ดหมื่นเก้าพันเมืองแข้งเมืองขาเอาประเภทเล็บ เล็บส้งกลมนะครับเนาะประเภทเล็บส้งกลม นี่ครับประเภทเล็บส้งกลมครับ หนังหนาครับโอ้คุณดีเลยนะ เชื่องดีนะเนาะคุณดีเนาะ นี่ครับซื้อไปตัวใหญ่แบบนี้ครับลูกเต้าบายน้ำใดครับนี่ บ่หายบ่ฟึดบ่ฟัดเนาะ ลูกเต้าบายน้ำใดครับ เบื้องหางอีกรอบนึงครับนี่เบื้องกกหางบักไงเลยครับบันท้ายนี่โอ้สวยครับ ยางมึงรอบๆอีกเนาะครับเนาะ อ่ะพี่น้องจะได้โทรมาหาเพิ่นครับ โทรมาเบอร์ใดครับ
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
หนึ่งเก้าสี่
หนึ่งเก้าสี่
แปดศูนย์แปดห้า
แปดศูนย์แปดห้า โทรมาเบอร์นี้เลยเนาะ จดไว้ครับพี่น้องนี่ อยากได้ไงสิครับไปยืนในคอกเนี่ยว่าแม่นสร้างมันได้นี่ มันสิเพียงคืนตัวเนาะ เขาแต่ล่างเราได้บ่บุ <laughs> เราพยายามตำเขาบ่ได้เด้อครับเนี่ย โอ้ย่ามใหญ่ครับนี่ใหญ่ใหญ่ใหญ่ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งหนา มาแต่ไสครับง้อนี่
ละเอียดครับ
ตาละเอียดเนาะโอ้ครับละเอียดครับ มาเบิ่งประเภท หนาๆครับ เป็นงัวแม่นะครับสีเม็ดเข่าครับสี เม็ดเม็ดเข่าเนี่ยนะครับเนี่ยโอ้ เบิ่งดากดากปั้นหมูเลย เหี่ยวโชว์อีกต่างหาก เหี่ยวโชว์เลยครับ ไปถามเบิ่งราคาเป็นสิห้องสำเร็จนะครับเนาะ งัวแม่สาวเฮ้ยจังไหนครับนี่
ลูกสองครับลูกสองครับ
พาลูกมาสองตัวแล้ว ต่อไปลูกที่สามมันบ่
ครับ
โอ้ต่อไปลูกที่สามท่านทับไปไปครับนี่
ครับได้เข้าสองเดือนแล้วครับ
โอ้ทับสองเดือนทับไม่อย่างเนาะ
โค้มโตครับ
โค้มตัว โค้มตัวผ่านสองเดือนแล้วครับพี่น้องตัวนี้ สีเม็ดเข่า เป็นงัวพุ่มๆเนาะ
ครับ
หนาครับตัวนี้ไหม โม่สูงแต่หนาเนาะ
ครับ
สูงร้อยสี่สิบพอดบ่ฮะ ประมาณนี้บ่
ประมาณนี้ครับ
เออแผ่นหลังครับคือหลังหมูนี่แหละครับนี่แผ่นหลัง <laughs> คือหลังหมูครับหนาครับเงา ในเงาในหนาครับสูงสียางร้อยสี่นี่แหละ ราคาห้องเปิดไว้จักบาทครับ
ห้าสิบสองครับ
ห้าหมื่นสองพันเป็นเปิดไว้เนาะ
ครับ
อันตัวนี้แม่นบ่
แม่นครับ
ตัวนี้เป็นห้องตัวนี้ห้องไว้เท่าไหร่
ห้าสิบครับ
ตัวนี้ห้าสิบงัวสาวตัวนี้เนาะ
ครับสาว
ตัวนี้งัวสาวมาเบิ่งงัวสาวครับห้องไว้ห้าสิบ นี่ครับเป็นห้องไว้ห้าสิบ ประเภท หนากันครับแม่นี่ก็ได้ส่งพุ่มพุ่ม คุณน่ะต่างข้อหนาหรือตึดครับฮอด โอ้น้ำล่างเขาทามาเลึกมา มาหลายครับช่วงล่างเพิ่นมาหลายครับ เบิ่งช่วงดาก สูงสูสีกันครับร้อยเขามาร้อยสี่นี่ครับ เพียงเฉียดไล่ผมนะครับสิว่าสีอยู่ร้อยสี่นี่แหละ ร้อยสี่เอ็ด หรือสามสิบเก้านี่ครับช่วงอยู่ซ้ำนี่เนาะความสูงครับ นะครับสองแม่นี่แม่นี่แม่สาว แม่นั่นทับทับไว้แล้วครับแม่นั่นทับโค้มโตไว้เนาะครับ เล็บดีหมดทั้งสองแม่เลยนะครับเนาะนี่เล็บดีหมดทั้งสองแม่เลย นี่ครับตัวนี้แม่สาวด้วยพี่น้อง ยังทันขึ้นถึงเทียไหมครับนี่ บ่ทันขึ้นถึงเทียอืมเอา ผู้ใดได้ไปก็ล่อรอบเลยเนาะ ล่อล่อขึ้นเลยครับตัวนี้ สองตัวนี้พี่น้องราคาห้าสิบกับห้าเท่าไหร่ก่อน กับห้าสิบสองเอาโทรมาหาเพิ่นครับ
ศูนย์เก้าแปด
โทรมาศูนย์เก้าแปด
เจ็ดหนึ่งเจ็ดห้า
เจ็ดหนึ่งเจ็ดห้า
สามสองสอง
สามสองสอง งัวมาจากไสครับนี่
ศรีสมเด็จ
มาจากอำเภอศรีสมเด็จนะครับเนาะ มาเบิ่งด้านด้านดากเพิ่นจักหน่อย นี่ครับ นี่ครับด้านดากด้านหางเนาะพวกหางไงครับเนี่ยเครื่องอมนะครับเนาะ อันนี้แม่สาวครับ ต้นททับให้เรียบร้อยนะพี่น้องครับมาตาสม อำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดครับอยากได้ทักโทรถามต่อเอานะพี่น้องเนาะ ครับสนามโคกสีทองหลางอำเภอวาปีจังหวัดมหาสารคามครับเปิดทุกวันศุกร์ครับ วันนี้ก็ตรงกับ วันศุกร์ที่สิบสอง ท่านไอ้มีนาคมปีหกสี่ ครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ อนันต์ทั่วกับผ้าพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับที่มัก การเบิ่งงัวการเลี้ยงงัวครับหันมีตัวใดถึกตาราคาถึกใจกับโทรทักถามสอบได้นะครับเนาะอันบ่มักกับเบิ่งมวนๆเพื่อนไปเนาะพี่น้องเนาะ ครับ พอกันคลิปหน้าคลิปไหมครับคลิปนี้สวัสดีครับ อะไรก็ครับ
ก้มถูให้ได้
ใช่ครับตัวไหน
แม่ลูก
โอ้นี่ครับเอา บ้านนี่ปิดครับ <laughs> เบิ่งข้อหมูต่อมันเนี่ย
ก้มหูกัน
เอาเบิ่งข้อเบิ่งข้อหมูไอ้นี่แม่ลูกปะครับ
แม่ลูกครับ
ลูกลูกเพศเมียให้เพศเพศเมียโอ้ลูกเพศเมียตัว ลูกลูกได้จักเดือนแล้วครับนี่
ลูกได้เจ็ดเดือนครับ
ลูกได้เจ็ดเดือนบ่ท่านได้ฮอดนั่นเนาะ บ้านได้เฮ็ดเมาเนาะ
ท่านเห็น
ของข้อเอานะครับนี่ลูกน้อยๆอยู่แม่มันท่านทับไปเนาะครับนี่
บอครับบอครับมันขึ้นครับ
โอ้ลูกกินนมมันตัวนี้เนาะ
กินนมอยู่
เอาครับแม่นี่ก็สิอยากจ้อยแน่จักหน่อยครับเพราะว่าลูกลูกดึงนมอยู่เนาะ ลูกคุ้มกินนมอยู่ครับนี่ ลูกไหนมันครับตัวนี้
ลูกแรกครับลูกแรก
ตัวนี้ลูกที่แรกเลย ลูกแรกครับ ลูกกับเพศเมีย ท้องว่างอยู่เนาะอ่าพี่น้องอยากได้คมแม่ลูกแบบงัวประเภทหูนะครับเนาะ กะ ราคาเท่าไหร่ครับ
เจ็ดหมื่นเจ็ดครับ
ห้องไว้เจ็ดหมื่นเจ็ดพันนี่ครับเจ็ดหมื่นเจ็ดพันนะครับเนาะ มาเบิ่งหูลูกหูเพิ่นก็ยาวเติบนะครับแม่ลูกอะ ลูกเพิ่นใบหูใบหูใหญ่เนาะใบหูยาวยาว ติดติดดำขอบดำนะครับ ก็แม่มันสีขาวลูกมันสีแดง อันนี้ลูกสาวเพิ่นลำตัวยาวขึ้นแม่ครับนี่ลำตัวยาวขึ้นแม่ครับพูดอะ ลูกเพิ่นก็สิสูงอยู่ร้อยสามกว่านะครับร้อยสามกว่า ส่วนแม่นี่ ส่วนแม่นี่ร้อยร้อยหกสิบครับนี่ แม่สูงร้อยหกสิบครับลูกคุ้มกินนมอยู่กระจอยแน่จักหน่อยนะครับพี่น้องเนาะเอาครับราคานี่อยากได้เจ็ดสิบเท่าครับ
เจ็ดหมื่นเจ็ดครับ
เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน อยากได้โทรมาเพิ่นโทรมาเบอร์ไหนครับ
ศูนย์หกสาม
<coughs> ศูนย์หกสาม
เจ็ดห้า
เจ็ดห้า
แปดหนึ่งแปดเจ็ดห้า
แปดหนึ่งแปดเจ็ดห้า งัวมาตะใสครับนี่
สีสมเด็จครับ
โอ้มาตะสีสมเด็จเนาะครับนะเอาเอานี่มาตะสีสมเด็จนะครับเนาะ
เอาเดี๋ยวสมเด็จ
โอ้ สูงครับไม่นี่สูงแต่มันจอยจักหน่อยเนาะ มันจอยกับเพราะว่าลูกกินนมอยู่เนาะ
ลูกกินนม
นี่ครับซื้องัวไปขุนเอากำไรกับช่วงนี้แหละเห็นบ่ ไปขุนไว้อ้วนขึ้นตรงขึ้นก็คือนั่นแหละครับ มันก็สิขาดน้ำเลี้ยงนะครับตัวนี้เนาะ
ขาดน้ำเลี้ยงครับ
ทั้งแม่ทั้งลูกเลยครับขาดน้ำเลี้ยง พี่น้องมีน้ำเลี้ยงมีหญ้าดีๆ ให้หัวอาหารแน่ให้หยังแน่เนาะครับ ตรงขึ้นเลยครับนี่สีสันสีดีกว่านี้นะครับเป็นงัวที่เอาออกมาจากบ้านๆครับนี่ขาดน้ำเลี้ยงไปหน่อยนึงนะครับเนาะ อ่ะมักทักเอานะครับตัวนี้ เป็นกำไรแท้ครับนี่ ครับปิดตัวนี้นะครับเนาะ พบกันคลิปต่อไปครับ